ทนายโต้ราชทัณฑ์ครับยันว่าผู้กำกับโจ้ไม่สมัครใจขอขังเดี่ยวไม่ได้ป่วยจิตเวชเชื่อว่าถูกบีบให้ยอมเรื่องการสอบวินัยวันนี้ครับวันที่แปดมีนาคมช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสิบนาทีบริเวณด้านหน้าเรือนจำกลางคลองเปรมเนี่ยผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่เรือนจำกลางคลองเปรมได้นำร่างของพันตำรวจเอกทิติสันหรืออดีตผู้กำกับโจ้ไปชันสูตรพลิกศพที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมโดยมีญาติเนี่ยเดินทางออกมาจากภายในเรือนจำแล้วก็ปฏิเสธการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่ได้ให้นายวีรศักดิ์นะครับทนายความของผู้กำกับโจ้เนี่ยเป็นคนชี้แจงและนำเอกสารมามอบให้กับสื่อมวลชนแทนคุณวีรศักดิ์กล่าวว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผู้กำกับโจ้ได้ฝากขอโทษพ่อกับแม่ของผู้เสียชีวิตในคดีที่เกี่ยวกับยาเสพติดนะครับที่มีการคลุมถุงดำโดยในวันนี้ครอบครัวของผู้กำกับโจ้เนี่ยเสียใจและยังติดใจกับสาเหตุและแรงจูงใจการเสียชีวิตเนื่องจากก่อนหน้านี้เมื่อวันที่สิบสี่มกราคมทางญาติได้มอบหมายให้ตนไปแจ้งความที่สน.ประชาชื่นเรื่องผู้กำกับโจ้เนี่ยถูกเจ้าหน้าที่เรือนจำทำร้ายร่างกายโดยในเอกสารระบุชื่อผู้คุมที่เป็นคู่กรณีไว้ด้วย ต่อมาก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบวินัยผู้กำกับโจ้ตามระเบียบโดยแจ้งว่าผู้กำกับโจ้เนี่ยขัดขืนคำสั่งเจ้าหน้าที่จนทำให้มีการย้ายแดนขังและห้องขังแยกซึ่งเป็นไปตามคำสั่งผบ.เรือนจำกลางคลองเปรมที่ไม่ได้เกิดจากความสมัครใจของผู้กำกับโจ้แต่ทางเจ้าหน้าที่อ้างว่าผู้กำกับโจ้เต็มใจขอแยกห้องขังเดี่ยวซึ่งยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเนื่องจากตนไม่เห็นเอกสารลงชื่อยินยอมจากตัวผู้กำกับโจ้ซึ่งการแจ้งความมีเพียงครั้งเดียวแต่ทางครอบครัวได้ไปยื่นเรื่องร้องเรียนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเพื่อร้องขอความเป็นธรรมอีกหลายหน่วยงานภายหลังจากแจ้งความครั้งแรกผู้กำกับโจ้ต้องการญาติกับทนายความเข้าไปด้วยแต่ทางเรือนจำก็ไม่อนุญาตครั้งที่สองจึงมีการยื่นใหม่โดยระบุชื่อทนายและญาติทางเรือนจำก็แจ้งว่าขอตรวจสอบก่อนว่าในหนังสือมอบอำนาจมีการเซ็นจริงหรือไม่ส่วนกรณีที่มีรายงานเรื่องของรอยฟกช้ำตามร่างกายของผู้กำกับโจ้ตนรับทราบใบความเห็นแพทย์แล้วส่วนที่ระบุว่าผู้กำกับโจ้เป็นผู้ป่วยจิตเวชนั้นยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเนื่องจากมีการเข้าเยี่ยมผู้กำกับโจ้มาเป็นเวลานานไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้โดยล่าสุดเมื่อวานนี้ญาติได้เข้าเยี่ยมก็ยังพบว่ามีอาการปกติและยังมีการพูดคุยถึงเรื่องการต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์เนื่องจากในศาลชั้นต้นสั่งจำคุกตลอดชีวิตรวมทั้งยังมีการพูดถึงการใช้ชีวิตในอนาคตหลังจากออกจากเรือนจำและที่ผ่านมาตนเองก็ได้เข้ามาเยี่ยมเป็นเวลานานหลังจากมารับช่วงต่อทนายเมื่อช่วงปีหกหกก็พบว่าผู้กำกับโจ้เนี่ยไม่ได้มีความเครียดหรือกังวลที่จะนำไปสู่การทำร้ายตนเองเพราะคดีเรื่องคลุมถุงดำถูก เพราะคดีเรื่องคลุมถุงดำเนี่ยถูกพิพากษาไปแล้วซึ่งคดีอยู่ชั้นอุทธรณ์แต่ส่วนเรื่องคดีที่อยู่ปปชเนี่ยขั้นตอนระงับการสอบสวนชั่วคราวจึงไม่มีแรงจูงใจที่จะทำให้ผู้กำกับโจ้เนี่ยปลิดชีวิตตนเองซึ่งมูลเหตุเชื่อว่าอาจจะถูกบีบให้ยินยอมเรื่องการสอบวินัยหลังจากที่ไปแจ้งความ